เธอจ๋ายำเส้นเล็กหมูทอดจ้าฉ่ำๆยั่วๆไปเลยเนาะเส้นเหนียวนุ่มเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนัวปลาร้าหอมข้าวคั่วเจอหมูทอดกรอบๆ10 10 10ไปเลยจ้าถ้าชอบกดเม้นกด save กดหัวใจไว้หน่อยนะดูความฉ่ำจ้าอ่ะมาทำหมูทอดกันก่อนเลยหมูนะคะผงรสดีพริกไทยซีอิ๊วขาวและน้ำปลาเล็กน้อยน้ำตาลทรายนิดนึงใส่แป้งทอดกรอบเติมน้ำเย็นแล้วทอดเนี่ยเอาเปลือกแป้งบางๆหน่อยแต่สีขนาดนี้เลยเธอเสร็จแล้วลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแช่น้ำเย็นไหมนะคะจะได้ตำง่ายฟังเสียงกรอบค่ะเปลือกมันจะกรอบแต่เนื้อข้างในมันฉ่ำเธอถ้าคลุกแป้งบางๆเนี้ยอันเนี้ยสไตล์เดียวกับหมูทอดน้ำปลาเลยฉันวันหลังมาสอนกันนะปลาร้า2ค่ะส้มมะขาม2ค่ะน้ำตาล1ค่ะพริกสดนะคะแล้วก็มะนาวค่ะเสร็จแล้วนะคะใส่ข้าวคั่วสัก3ช้อนพริกป่น1ชูรสนิดหน่อยเราปรุงน้ำซอสให้มันรสจัดนิดนึงเพราะอะไรเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันชอบดูดน้ำเสร็จแล้วเราใส่อะไรถั่วฝักยาวค่ะหอมแขกค่ะผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกสดนะคะหมูทอดใส่ทีหลังจะได้กรอบหน่อยแล้วก็หมูยอเล็กน้อยถ้ามีเธอดูความฉ่ำความเคลือบของเส้นจ้า ไม่อยากมันจะบอกนะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดพอดีนัวปลาร้าหอมข้าวคั่วเธอเอ้ยเธอหมูทอดกรอบๆเข้าไปนะชอบกดหัวใจกดเม้นกด save ไปเลยนะคะ